Huawei ประกาศเปิดตัว Watch Ultimate 2 ซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์ระดับพรีเมียมที่พัฒนาต่อเนื่องจากรุ่นเดิมในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีสเปคที่ปรับปรุงอย่างมาก รวมถึงการออกแบบที่ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนแต่ใช้กรอบโลหะผสมเซอร์โคเนียมแบบใหม่ ที่มีความทนทานสูง และกระจกแซฟไฟร์ Watch Ultimate สอง มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ที่ใช้เทคโนโลยี ที พี ยู สอง L T E M P E R A T U R E Polycrystalline Oxide รุ่นที่ สอง ที่รองรับการปรับเรตติ้ง Refresh ได้แบบยืดหยุ่นให้ความสว่างสูงสุด สามพันห้าร้อย นิตขอบจอบางลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ยี่สิบ เอ ที เอ็ม เอ็น หนึ่งสามสามหนึ่งเก้า ไอ เอส โอ สองสองแปดหนึ่งศูนย์ สองพันสิบ ทำให้สามารถสวมใส่ได้ลึกสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เพิ่มขึ้น ห้าสิบ เมตรจากรุ่นเดิม รุ่นนี้เป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นแรกที่รองรับการสื่อสารใต้น้ำด้วยระบบโซนาร์ซึ่งสามารถส่งข้อความหรืออีโมติคอนไปยังสมาร์ทวอทช์อื่นๆ ในระยะ สามสิบ เมตร รวมถึงฟีเจอร์ เอส โอ เอส ใต้น้ำที่ช่วยแจ้งเตือนผู้ใช้ในระยะ หกสิบ เมตร Huawei ยังนำระบบเสารับสัญญาณแยกส่วนมาใช้ช่วยให้เชื่อมต่อกับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น และมีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้สูงสุด สี่จุดห้า วัน ตามปกติ และ สิบเอ็ด วัน โหมดประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ยังมีระบบสุขภาพ TruSense และเซ็นเซอร์ X-Tap เพื่อวัดค่าสุขภาพได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำครอบคลุม สิบเอ็ด ประเภทของการตรวจสุขภาพรวมถึง อี ซี จี การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ พร้อมใช้ระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง และรองรับ อี ซี เอ็ม ยังมีระบบที่สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ด้วยดาวเทียม GPS แบบ สอง ย่านความถี่ พร้อมส่งข้อความผ่านระบบไบดูสำหรับผู้ใช้ในประเทศจีน และโทรออกเล่นเพลงบนสมาร์ทวอทช์ได้โดยตรง รุ่นนี้มี สอง เวอร์ชันคือ Compass Black และ Ocean Blue ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ประมาณ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท และ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ตามลำดับ